วันนี้นะคะก็ได้ความรู้มากมายเลยค่ะ ในเรื่องของแนวโน้มของกระแสโลกนะคะทางด้านการศึกษาอาชีพ แล้วก็ทิศทางการศึกษาไทย และวันนี้หนูก็ขอขอบคุณ TARO มากค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก็ได้รับความรู้จาก TARO ไปนะคะ แล้วก็ท่านวิทยากรนั่นเองก็ได้รับเกี่ยวกับ คณะใหม่ๆนะคะ คณะในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งคณะที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยก็คือเราทุกคนนะคะรู้จักเป็นเป็นอย่างดีนะคะ ในโลกของโซเชียลหรือว่าอินเทอร์เน็ตต่างๆนะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยเข้าใจแล้วก็สนใจใน คณะใหม่ๆที่เกิดขึ้นค่ะ
ก็ขอขอบคุณบริษัท TARO นะคะที่มาจัดกิจกรรมดีๆ ให้กับโรงเรียนของหนู ซึ่งได้ให้ความรู้ความสามารถแบบในการที่ให้เรามีทัศนคติคิดอาชีพสาขาคณะที่เราจะเลือกได้ไกลมากขึ้น ขอขอบคุณมากค่ะ
เก่งบอกนะคะว่าความรู้เราไม่ได้มีแค่คนเดียวนะคะ เรามีกันทุกคนขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ความรู้ในทางสร้างสรรค์หรือไม่นะคะ แล้วก็เราจะใช้ความรู้ในทางที่ถูกต้องหรือไม่นะคะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันในฐานะของตัวแทนโรงเรียนกันทรารมนะคะ ก็ขอขอบคุณกิจกรรม TARO แล้วก็อาจารย์เก่งมากๆนะคะ ที่ให้ความรู้ในวันนี้ขอบคุณค่ะ